ตอนถามในคอมเมนต์ไปนึงนึกว่าเขามักผมครับผม <laughs> ที่แท้คิดไปเองแปว IsaanMate เพื่อนอีสาน กดทราบ กดทราบ Good day everyone, welcome back to IsaanMate ช่อง Reaction เพลงบ้าๆที่ให้มากกว่าเสียงเพลง เพราะมีข้อเท็จจริงและทัศนคติสอดแทรกอยู่ในคลิป Reaction นั้นๆด้วย ถ้าไผบ่อยากพลาดคลิป Reaction แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ IsaanMate นำเด้อครับผม มื้อนี้เฮามาเฮ็ด Reaction เพลงที่ชื่อว่าฮักเจ้าเด้อนะครับผม
Yes.
เป็นของศิลปินที่มีชื่อว่า วิ ฮวบเป็นบ่ครับผม H U A B V W J ว่าซั่นครับผมเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะครับว่าเพลงนี้สิให้ความรู้สึกและมีเนื้อหาเป็นจั่งไสแหน่ ไปกันเลยครับผม Panouvong RECORD อีกแล้วครับผม ค่าย Zamio P ไอ้ยะ
กูลู้ก็เด้อมักเจ้าแฮงเด้อน้องยังโสดอยู่เด้อและจริงใจเด้ออ้ายมีแฟนแล้วบ่น้องมักอ้ายแท้ก็อ้ายเข้าใจอยู่บ่คำว่ากูลู้ก็น้องเป็นคนผู้ให้บ้านของน้องอยู่แสนไกลอยู่ข้างไกลน้องก็ยังบ่มีภัยอยากให้อ้ายมาเป็นคนจับจองหัวใจนะ baby
น่าฮักแท้วะ ปีโป้เดินนี่ครับผม
บ่แม่นคนที่เอาแต่ใจ จะบ่เฮ็ดให้ลำบากใจ เรื่องเวียกงานให้อ้ายสบายเป็นแม่สีเฮือนไปจนวันตายมาเป็นปียังบ่มีผู้ใด
วันตาย โอ้ยางส้นก้นกัน โอ
หอยยิ้ม้เจ้ามันบาดใจ อยากได้มาเป็น my dear
โอ้ โอ้ ใส่ชุดประจำชาติพร้อมครับผมแม่นบ่ใส่ชุดประจำเผ่านะครับผม ผมเบิ่งเทื่อแรกผมนึกว่า
กูรู้ก็
ชุด
เด้อ
สาวผู้ไทยเนาะครับ
มักเจ้าแหงเด้อ
พอศึกษาไปดีเป็นชุดของ
น้องยังโสดอยู่เด้อ และจริงใจเด้ออ้ายมีแฟนแล้วบ่
ชนเผ่าม้งนะครับผม โอ้โห
น้องมักอ้ายแท้ก็อ้ายเข้าใจอยู่บ่คำว่ากูรู้ก็
อยากเป็นนางเอก บ่เดี๋ยวอ้ายถ่ายรูปให้ว่าซั่น
ก็เจ้ามันขอรอสุภาพบุรุษคือกระแทพบุตรจะเป็นคนใจดีและแบบแท้สุดๆหอยยิ้มเจ้าหน้าฮักและยังหัวใจสุดๆหัวใจน้องละลายก็เพราะว่าไอ้ยินบ่หยุด Baby kiss me น้องเป็นสาวมงถ้าว่าไอ้สนใจจะพาไปอยู่บนยินดีต้อนฮักก็เพราะว่าใจน้องว่าวุ่นมาสร้างสายสัมพันธ์มาฮักกันกับสาวมงโสดมาเป็นปียังบ่มีผู้ใดหอยยิ้มเจ้ามันบาดใจอยา ได้มาเป็นไม้เดียว
นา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 ผมลองได้วักเดียวเนี่ยครับผม <laughs>
กูรู้ก็
เด้อมักเจ้าแฮงเด้อ
น้องยัง
โสดอยู่เด้อและจริงใจเด้อ
อ้ายมีแฟนแล้วบ่
น้องมักอ้ายแท้ก่อ
อ้ายเข้าใจอยู่บ่
คำว่ากูลูกอ
กูรู้ก็เด้อมักเจ้าแฮงเด้อน้องยังโสดอยู่เด้อและจริงใจเด้ออ้ายมีแฟนแล้วบ่น้องมักอ้ายแท้ก็
มื้อนี้
อ้ายเข้า
ปีโก้รับบทเป็น
บ่คำ
นักถ่ายภาพ
ลูกก็
ไอ้ยะ ลูกอโกลูโกโกลูโกโกโจโกโกลูโก โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด กับเพลงนี้นะครับผม กูลูกอเดอร์วสันครับผมจากวินะครับผม สุดยอดสุดยอดเป็นการถ่ายทอดเพลงแบบใช้ภาษาท้องถิ่นพื้นบ้านนะครับ โดยมีอ่าสิ้นหรือว่าเนื้อร้องเป็นภาษาม้งผสมผสานเข้านำกันครับผม เป็นการเฮ็ดเพลงที่ค่อนข้างสิลงโตเลยทีเดียวนะครับผมเฮาก็ฮู้เลยครับว่าทำนองนี้ครับเป็นทำนองของ Zamio P นะครับผม ผมฟังเพลงนี้ผมให้ผมนึกคิดฮอดถึงเพลงตาฮักแท้นะครับที่ที่ Zamio P ได้ featuring กับน้องหยังว่าน้องหยังสักอย่างนี่แหละนะครับผมที่อยู่ฝั่งไทยนะครับผม สุดยอดครับเพลงนี้ม่วนครับม่วนครับ เพลงนี้ก็อธิบายน้องวิเพิ่นก็ได้อธิบายว่าน้องนี่ฮักอ้ายเด้อนะครับผมว่าซ่านนะครับผมบอกคุณสมบัติของเจ้าของไปนะครับผมบอกว่าเออถ้าน้องถ้าอ้ายฮักน้องนี่โอ้ดักสิบอกเลยว่าน้องสิฮักอ้ายจนมื้อตายหยังจังซั้นจังซี้เนาะครับผม เป็นความรักใสๆนะครับผมถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับผม และวิดีโอ เอ็ม วี ก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับผมได้จาก Zamio P นะครับผมหรือว่า Panouvong RECORD นะครับผมเฮ็ดได้ค่อนข้างแจ่มเลยครับแจ่มแจ่มแจ่มมักในการอย่างหนึ่งก็คืออย่างแรกคือมีการใส่ภาษาพื้นบ้านนะครับผมพื้นประจำถิ่นประจำถิ่นประจำเผ่าเจ้าของมาบวกในเพลงนะครับเรื่องที่สองนะครับมีการนำเอาชุดนะครับพื้นบ้าน ออกมาใน เอ็ม วี นำครับผม เป็นการถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีครับ สมบูรณ์แบบครับผม มักมักครับผม และน้องสาวเขาก็มีหน้าตาที่อ่าสวยงามครับผม <laughs> บ่มีหยังหลายครับผม นี่แหละครับผมเป็นเพลงใหม่ของน้องวินะครับผมชื่อว่ารักเจ้าเด้อนะครับผมหรือว่า มันก็กูลูกอเด้อว่าซั่นครับผมกูลูกอเป็นภาษาม้งนะครับ ถามน้องเพิ่นแล้วครับบอกมันแปลว่าข้อยฮักเจ้าว่าซั่นโอ้ยนึกว่าตอนตอนถามในคอมเมนต์ไปนึงนึกว่าเขามักผมครับผม <laughs> ที่แท้คิดไปเองแปว <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่แนะนำเพลงนี้เขามาแล้วก็ขอขอบใจนะครับผมกับศิลปินนะครับค่ายอ่าน่าจะเป็นอ่า Panouvong นะครับผมเพราะเพลงนี้เป็น Zamio P คนแต่งนะครับผมขอบใจนะครับน้องวิศิลปินที่ถ่ายทอดเพลงดีๆออกมาจังสี่นะครับผมแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้น้องวินะครับผมจากซ่องเอ๊ะจากซ่องอย่างน้อผมมึงก่อนนะจากซ่องซอกับซอกับ เอช ซี Entertainment วาซานครับผม ถ้าใครวันติดตามก็กดติดตามน้องเขานำแน่ด้วยครับผม
Yes.
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี่นำด้วยครับผม เพราะนี่คือเป็นทัศนคติ ความคิดเห็นของ IsaanMate ส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่างที่บอกนะครับ ขออภัยมาหม่องนี้พร้อมนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ IsaanMate นำเด้อครับผม ถ้าบ่อยากพลาดคลิป รีแอคชั่น แบบนี้แบบนี้ อย่าลืมนะครับผม และมื้อนี้ไปก่อนครับผมสำบายดี